สวัสดีค่ะ หนูอลิศ ธนัชศลักษณ์นะคะ
ครับกับวันนี้มารับรางวัลนาคราชในสาขา
ครับ
อะไรเอ่ย
ดาวรุ่งค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
ครับผมตอนนี้ช่วงนี้ก็คือทั้งเรียนทั้งทำงานตอนนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง
เรียนก็เรื่อยๆเลยค่ะ ก็แบบว่าไปโรงเรียน แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำการบ้านตอนกลางคืนค่ะบริหารจัดการเวลา
ครับ
ส่วนตอนกลางวันบางทีเราก็แบบอาจมีลาเรียนบ้างเพื่อแบบว่าไปงาน
ทำงานตลอดเลยแล้วก็เรียนด้วยแบบทำให้กดดันว่าต้องทำเกรดให้แบบ ยิ่งแบบยิ่งขยันกับเพื่อนๆไหมอะไรเงี้ย
ก็กลางๆเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเราเน้นแบบว่าทำการบ้านครบค่ะ แล้วก็บางทีหนูก็จะมีแบบว่าถามเพื่อนบ้างว่าเออวันนี้เราเรียนอะไรบ้างจะได้ตามเนื้อหาให้ทันค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ยังรู้สึกจะเต้นมากขึ้นใน TikTok เนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้หนูแบบว่าค่อนข้างจะขยันลงคอนเทนต์ใน TikTok ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ ก็จะมีผลงานทางด้าน T-Pop ให้ติดตามนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ครับผม
ครับแล้ว ตอนนี้ยังมีละครอะไรอยู่ไหม
ตอนนี้นะคะมีละครเรื่องที่สองค่ะ เรื่องร่อนเหนือเมฆค่ะ ก็หนูเล่นกับพี่แชปปรากรนะคะ เป็นคู่สองแล้วก็มีพี่ออฟชนะพลแล้วก็พี่ปุ๊กเป้เกษรินค่ะเป็นคู่หนึ่งค่ะละครหลังข่าวนะคะทางช่อง 7 HD นะคะ น่าจะใกล้ on air แล้วค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะ
บทบาทเราแบบว่าเทียบกับพี่ยักษ์ยี่เกแบบว่าอันไหนบู๊มากกว่ากัน
จริงๆก็บู๊จะเต็มทั้งสองเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าทางด้านโคลิเซียมเนี่ยก็เก่งเรื่องบู๊มากๆ ด้านการแบบว่าทุกด้านเลยค่ะ ครบรสมากๆ อยากให้ทุกท่านได้ดูค่ะ
น่าจะเดือนกันยาไหมครับหรือว่า
น่าจะไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้าค่ะ
ครับผมแล้วมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและอยากทำอีกบ้าง ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ใช่
ครับผม
แล้วทางด้าน งานเพลงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วงนี้แบบร้องเพลงยังคิวแน่นอยู่ไหมครับ
ช่วงนี้ก็มีเรื่อยๆเลยค่ะ ใช่ แล้วก็จะมี FC หลาย ๆ ท่านก็ตามหนูไปดูงานร้องเพลงนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนค่ะ
ครับแล้ววันนี้ก็มี แฟนๆมาเชียร์ด้วยมาให้กำลัง
แฟนๆมา
ใช
ใจด้วย
อบอุ่นเหมือ่นเดิมเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะตะกี้แอบเห็นอยู่บนเวทีว่าแบบว่าชูป้ายไฟกันเยอะมากเลย
ครับผม ครับก็ สุดท้ายก็ ฝากติดตามช่องทางของหนูเหมือนเดิมครับ
ค่ะก็ฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะ alice_ ธนัชศลักษณ์ค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะ Alice Official ค่ะ แล้วก็ Facebook Alice ธนัชศลักษณ์ภาษาไทยเลยค่ะ
TikTok ด้วย
TikTok ชื่อก็ Alice Hassan นะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ